แรกนะป้า นอนคว่ำอย่างนี้ คว่ำอย่างนี้นะป้าแล้วก็ชันศอกไว้อย่างนี้ แค่นี้เองอย่ากั้นลมนะทำอย่างเงี้ยประมาณนาทีหนึ่ง ประมาณนาทีหนึ่งนะเนี่ยมันจะทรมานมากนะป้ามันจะปวดหน่อยพอทำท่านี้เสร็จปุ๊บก็พักไปนอนพักไป แป๊บหนึ่งประมาณสัก20 วิแล้วก็ทำท่านี้ต่อเลยป้าเอามือนะ ดันมาอย่างนี้ อันนี้จะปวดกว่าเมื่อกี้2 เท่าเลยนะ ทำอย่างนี้ให้ค้างให้ได้ประมาณ30 วินาทีอย่างน้อยนะป้านะหรือ1 นาทีก็ดีนะฮะแต่อย่างน้อยนะค้างไว้สัก30 วิอย่างน้อยนะมันจะทรมานมากเวลาทำอย่ากั้นลมนะป้าอย่าไปเกร็งปล่อยมันจะปวดมากต้องอดทนไว้นะทำ2ท่าแล้วนะ2ท่านี้ให้ทำเช้ากลางวันเย็นนะก็คือก่อนนอนก่อนลุกต้องทำตลอดนะครับ2ท่านะแล้วท่าที่3ป้าท่านี้สำคัญเลย เวลาป้าทำเนี่ย เวลาป้าทำป้าก็นอนอย่างนี้นะแล้วป้าก็ยกเข่าขึ้นมาข้างนึง แล้วก็เอาข้างนี้ไปไขว้ ข้างไหนไขว้ให้เอาข้างนั้นเขย่า เขย่าไป เวลาเขย่าเนี่ยอย่างน้อย30 ครั้งนะ เวลาป้าเขย่านะถ้าไม่มีแรงเขย่าให้ใช้มือช่วยได้ ถ้าเกิดว่ามือยังช่วยไม่ได้อีกให้ลูกหลานมาช่วยเขย่าได้เนี่ยต้องเขย่าอย่างนี้นะ มันจะปวดตรงนี้มากนะป้าต้องอดทนนะอย่ากั้นลม ทำทั้งสองข้างเหมือนกันซ้ายขวาเท่ากันข้างละ30 ครั้งท่าที่4นะเวลาป้านอนอย่างเงี้ยให้เอาเก้าอี้มาไว้ตรงนี้ หรือไม่ก็ไปนอนพาดเตียงก็ได้ แล้วก็เอามือดันเหมือนท่าที่เรายืนทำเมื่อกี้ ดันออกไปอย่างเงี้ย30 ครั้งจะดันแช่ได้หรือว่าดันทีละครั้งนี้ก็ได้ให้ได้30 ครั้ง นะครับทั้งหมดก็4แล้วนะ ท่าสุดท้ายอะให้ป้านั่งแบบนี้ คุกเข่าแบบนี้นะแล้วก็ทำท่าเหมือนท่าที่เรายืนเมื่อกี้เห็นไหม แขนต้องตึงอย่างนี้นะพอมันตึงอย่างนี้ปุ๊บป้าก็อ้าเข่าออกเหมือนเรายืนนะแล้วก็โยกอย่างนี้ เหมือนกันเหมือนกับตอนเรายืนทำแต่นี่มันสำหรับคนที่ยืนไม่ได้แล้วมันมีผู้ป่วยเยอะเป็นร้อยๆคนเลยที่ยืนไม่ได้ป่ะก็ต้องทำแบบนี้ก็โยกไปโยกแบบนี้แหละเหมือนกันป้าอย่ากั้นลมเดี๋ยวหลังป้าจะลั่นมันจะตึง